ค่ะพี่น้องปองไปสู่คูสู่คุณพบพอช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จากที่ฝนตกเลงสองสามมือพี่น้องแดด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 แล้วจ้าโอ้นโพดโพบกโมบักเขียบบาทที่นี่ คือสิเงียบจ้อยโลดพี่น้องบ่เห็นวีแววว่าสิมาอีกได้บักฝนก็ได้จ้า น้ำกะจะมีประมาณนี้จ้ากะมีน้ำอยู่ เขาที่บ่เกิดเพิ่นกะสามเอาเด้อค่ะนี่เพิ่นสามเขาเอา ไปลกกามาย่อนสามเขา อ่าช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นจะประมาณว่าเพิ่นจะหว่านเอาเด้อค่ะบ่คือสมัยแตะกอนที่ได้ดำนาเอา ทุกนี้ทุกมือนี่คือหว่านเอาจ้ะ หว่านเอาแล้วก็จอบซ้อมหญ้าเกิดขึ้นก็สิมาลกหญ้าลกยุง มาสามเอากะจังซี่ละจ้า หลายผู้หลายคนก็ว่าอู้ทางบ้านเพิ่นแรงหลายพะนะทางนี้คือตก กะจักพี่น้อง บัดนี้มิดซีรีระบาดนี่บ่เห็นวีแววว่าสิตกเด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้สาบนามีตัวเลขจาก อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์สูตรหวยคำนวณของศิษย์อาจารย์เนี้ยจ้าได้มาครบทั้งสองสูตรแล้วเด้อค่ะ เอาค่ะฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องงวดวังหันผู้ใดมันก็ดีใจน้ำค่ะแตกบนแตกล่างถึงหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างงวดก่อนเด้อพี่น้องจ้า งวดนี้ก็มาตามต่อค่ะได้มาถึงสองสูตรแล้วคลิปแรกสาบนาปล่อยไปสูตรหนึ่งค่ะคลิปนี้จะปล่อยสูตรที่สองแต่ว่าก็จะให้เบิ่งทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองพร้อมกันเนาะในคลิปนี้จ้ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กิ้งๆเป็นกำลังใจให้น้ำจ้ะสำหรับตัวเลขและแนวทาง ไปค่ะไปเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปพร้อมๆกันเลยจ้า สูตรที่หนึ่งเด้อค่ะเพิ่นให้เด่นมีแปดมีเจ็ดมีสองจ้า วิ่งสองกับเจ็ด จับคู่ให้มีแปดหนึ่ง แปดเก้า เก้าสอง สองเจ็ด สี่เจ็ด และสองหนึ่งจ้า สำหรับสูตรสอง เด่นมีเจ็ดมีหกมีหนึ่ง วิ่งหกกับหนึ่งเด้อค่ะ จับคู่ให้มีหกหางคือเก้าจ้ะเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ หกสาม แปดสามและหนึ่งแปดจ้า สังเกตพี่น้อง เลขฉีชนกันทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองไปที่แปดหนึ่ง เอาจับตาเปิ้งค่ะมักกูใดกระจัดค่ะ ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะ ทางลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นนำมาเป็นแค่แนวทาง ใส่ดุลพินิจคิดหลายๆก่อนสินำไปลงทุน บ่ต้องซื้อเบิดตุกโตก็ได้พี่น้องผู้ทุนน้อย เลือกซื้อเอาโตใดมักค่อยซื้อจ้า กะเลขกะหลายหางแน่จักหน่อยเนาะชุดที่หนึ่งก็หกหาง ชุดที่สองก็หกหาง เอาค่ะขึ้นอยู่กับดวงเด้อพี่น้อง กะย้ำเหมือนเดิม สูตรหวยคำนวณพี่น้องจ้ามีเขามีหลุดเป็นธรรมดา ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นบอกว่าท่านพลาดกะอย่าว่ากันเด้อค่ะเพิ่นกะอยากปล่อย มาให้เป็นแนวทาง เนาะพี่น้องจ้าเพราะงวดบางหันกะแตกทั้งสองสูตรจ้าแตกทั้งบนทั้งล่าง เอฟ ซี แฟนช่องก็ขอมาหลาย เพิ่นก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องจ้า ก็อย่าลืมผู้ใดสุขผู้ใดหมาน อย่าลืมไปทำบุญกรวดน้ำ ให้อาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์ เอ้ยชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็คือ นายวีระ ปุยะโทเด้อค่ะชื่อเต็มเพิ่นชื่ออีหลีเพิ่น นายวีระปุยะโทอาจารย์เนี้ย ค่ะกะตามนั้นเนาะ ก็ได้ครบทั้งสองสูตรแล้ว มาครูใด อาจารย์ใดเด็ดๆดีๆดังๆก็ลองจับไปใส่เบิ่งค่ะหรือว่า ผู้ใด มักเลขแลน สูตรที่หนึ่งเลขวิ่งเดินดี สามารถจับเลขแลนเพิ่นวิ่งรูดได้หรือว่าอาจารย์ใดเด็ดอาจารย์ใดดีกะ สามารถเอาไปประกบกันได้จ้าหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ที่สาบนาลงหลายๆคลิป เลขวิ่งเพิ่นกะเดินดีเด้อค่ะกะลองไปประกบเบิง บ่ว่าจะเป็นอยางสีเลขวิ่งก็เดินดี หลายๆอาจารย์ค่ะหลายๆเซียนแล้วก็ มีหลายคนเนาะค่ะถามหลายอาจารย์หลายเซียนมาคือกันรอเด้อค่ะพระสาบนาจะตามให้ทุกอาจารย์ เนาะค่ะเนาะกะยังบ่จ่อมือจ่อวินหรอกค่ะมื้อนี้วันที่เจ็ด กะจะพยายามตามทุกอาจารย์ให้มาลงเป็นแนวทาง ย้ำเด้อพี่น้องแนวทางจ้า กะอย่าลืมมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นค่ะรู้สึกว่าถึกปิดกันหลายพี่น้อง กะหลายหลายคนก็ว่าบ่เห็นคลิปกับบ่เข้าใจคือกันค่ะ หลายหลายคนก็ว่าเห็นอยู่เด้อคลิปผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นก็บ่เข้าใจกันว่าเป็นหยังคือบ่เห็นคลิป สาบนาลงทุกคลิปจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากมาแบ่งปันในช่อง สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาเว้ามาฝากมาตอนกันได้ค่ะสำหรับผู้อยากแบ่งปันตัวเลขเนาะ เป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวของสาบนาเด้อค่ะ สาบนาบ่มีไลน์กลุ่มจ้ามีแต่ไลน์ส่วนตัว สามารถแอดมาได้มาฝาก บ่ว่าจะเป็นความฝันสูตรหวยคำนวณ หรือว่าจะเป็นเลขผีบอกเลขบอกบุญ แอดมาได้ค่ะเว้าพูดคุยกันได้เนาะค่ะเนาะแบ่งปันตัวเลขสำหรับคนชมรมคนรักตัวเลข เอาค่ะสาบนาจะทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสอง ผู้ใดจดบ่ทันแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรที่หนึ่งเด่นมีแปดมีเจ็ดมีสองวิ่งสองกับเจ็ดจ้า จับคู่มีแปดหนึ่ง แปดเก้า เก้าสอง สองเจ็ด สี่เจ็ด สองหนึ่งจ้า สูตรที่สองเด่นมีเจ็ดมีหกมีหนึ่งเด้อค่ะ วิ่งหกกับหนึ่งเด้อค่ะ จับคู่ให้มีเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ หกสาม แปดสามและแปดหนึ่งจ้า เอาค่ะแคปหน้าจอ บ่สามารถจะโชว์ตัวเลขไว้ได้โดนเด้อพี่น้องค่ะ มักกะจัดโหลดค่ะจวดจัดหาสับสวยลอตเตอรี่ไว้โหลดค่ะ เลขที่ชนกันก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปดไปหาจับไว้ก่อนเด้อค่ะสองสูตรชนกันไปที่ แปดหนึ่งหนึ่งแปดจ้า เอาพี่น้อง ได้ยินได้ฟังแล้วก็เฝ้า ก่อนมันสิดังก่อนจ้า คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขจากศิษย์อาจารย์เนี้ยเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นได้ เรียนรู้จากสูตรอาจารย์เนี่ยแล้วนำมาแบ่งปัน ก็ขอบุญขอบคุณทั้งลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะที่บ่ลืม เอฟ ซี แฟนช่อง ที่สืบสูตรไว้ให้ เอฟ ซี แฟนช่องสำหรับคนรักตัวเลข ได้ไปลงทุน เอาพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าให้จอบซ้อมเบิงเด้ออย่าสะขาดวางหลายสูตรหวยคำนวณจ้า อย่าสลงทุนเกินกำลังเจ้าของค่ะลงทุนให้พอดีพองามเด้อพี่น้องบ่ให้เดือดร้อนเจ้าของจ้า ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปนาจะบวรายยาหังขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ